สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้าสู่ช่อง GUZA Channel วันนี้นะครับช่องของเราครับก็มีข่าวดีของเกษตรกรครับ นั่นก็คือเงินเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรจากผลกระทบของโรคโควิด-19 ครัวเรือนละ 15,000 บาท นางสาวกุลฤดี พัฒนาอิ่ม รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร กล่าวว่าจากที่รัฐบาลมีมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 โดยส่วนของเกษตรกรนั้น รัฐบาลเตรียมพิจารณาเงินเยียวยาแก้ปัญหาโควิด-19 และภัยแล้งให้รายละ 15,000 บาท จำนวน 9 ล้านครัวเรือน โดยใช้ข้อมูลที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดังนั้นเกษตรกรควรตรวจสอบสถานะเกษตรกรของตน ผ่านเว็บไซต์ที่เราทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เพียงกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก แล้วกดค้นหา หากยังไม่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร สามารถขอแบบฟอร์มยื่นเรื่องเพื่อขึ้นทะเบียนเกษตรที่ผู้นำชุมชน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และโหลดแบบฟอร์มจากเว็บกรมส่งเสริมการเกษตร ใช้ข้อมูลและเซ็นชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง ฝากผู้นำชุมชนส่งคำร้องให้ จากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่เก็บเอกสาร หากเคยลงทะเบียนแล้ว ขอให้ตรวจสอบว่าประเภทเกษตรกรและพืชผลตรงกับที่ดำเนินอยู่หรือไม่ เพื่อให้รับการช่วยเหลือที่ตรงจุด ซึ่งเกษตรกรสามารถแก้ไขข้อมูลให้เป็นปัจจุบันได้ผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook บนมือถือ ส่วนกรณีประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระ และไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท ไปก่อนหน้านี้ เพราะถูกระบุว่าเป็นเกษตรกร ทั้งที่ไม่ได้ทำนามานานแล้ว สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะของตนได้ที่เว็บไซต์ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร หากยังคงสถานะเป็นเกษตรกรค้างอยู่ สามารถยกเลิกสถานะได้ผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ได้เช่นกัน ที่มาข่าวจริงประเทศไทย และสวท.ศรีสะเกษ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดข่าวสารจากช่อง GUZA Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังคลิปของเราจนจบครับ ขอบคุณครับ